ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีเริ่มต้นมีความร่วมมือทางการทหารตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีในปีพุทธศักราช 2493 ไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมกองกำลังสหประชาชาติเพื่อป้องกันเกาหลีใต้เมื่อครั้งเกิดสงครามในคาบสมุทรเกาหลี สาธารณรัฐเกาหลีจึงนับเป็นหนึ่งในมิตรประเทศของไทยที่มีความผูกพันกันมาอย่างยาวนานจากจุดเริ่มต้นความร่วมมือทางการทหารในสมัยสงครามเกาหลีทั้งสองประเทศได้เริ่มสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้พัฒนาและก้าวหน้ามาด้วยดีเป็นลำดับทั้งระดับทวิภาคีและระดับพหุภาคี สองประเทศมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ราบรื่นและมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ มีการยกระดับความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สามารถเกื้อหนุนต่อกันและกันในทุกด้านทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อผลประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมร่วมกันความสัมพันธ์อันแนบแน่นยาวนานกว่า 6 ทศวรรษของทั้งสองชาติก่อให้เกิดความสำเร็จในหลากหลายมิติโดยเฉพาะฝ่ายนิติบัญญัตินั้นรัฐสภาทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีโดยได้มีการจัดตั้งกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาทั้งสองฝ่ายขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและกระชับความสัมพันธ์รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันอย่างสม่ำเสมอ ปีพุทธศักราช 2566 จึงนับเป็นวาระหนึ่งที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีได้เวียนมาครบรอบ 65 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต
ในโอกาสสำคัญครั้งนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงได้จัดทำรัฐสภาสารฉบับพิเศษในโอกาสครบรอบ 65 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีขึ้นโดยมีเนื้อหาที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศอันประกอบด้วยเนื้อหาสำคัญ 4 ส่วนได้แก่ สารแสดงความยินดีจากบุคคลสำคัญในฝ่ายนิติบัญญัติ บทสัมภาษณ์บุคคลสำคัญที่มีส่วนในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ บทความเชิงวิชาการจากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีศึกษา และภาพกิจกรรมการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างสมาชิกรัฐสภาไทยและเกาหลีใต้ เพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาไทยให้เป็นที่ประจักษ์ รวมทั้งส่งเสริมภาพลักษณ์การทำงานของรัฐสภาไทยให้ดียิ่งขึ้น
คณะผู้จัดทำจึงหวังว่ารัฐสภาสารฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกรัฐสภาและบุคลากรในวงงานรัฐสภาตลอดจนบุคคลทั่วไป เพื่อให้ตระหนักถึงวิวัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและสองรัฐสภา ที่จะดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง ก้าวหน้า และยั่งยืนสืบไปค่ะ
아리랑 아리랑 아라리요.